สวัสดีครับ ชื่อ Sulaiman yakoh ชื่อภาษามือ มาน รหัสนักศึกษา 028
วันนี้ดิฉันจะมาเล่านิทานเรื่อง ปลาน้อยผู้แสนดี เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเช้าที่สดใส มีปลาน้อยตัวหนึ่งว่ายน้ำเล่นด้วยความรื่นรมย์ใจ ลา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  ในระหว่างนั้นปลาน้อยก็มองขึ้นไปบนบก แล้วมองไปเห็นชายคนหนึ่งหย่อนเบ็ดตกปลาลงในน้ำ เอ๊ะ ไม่ได้ละ หนีดีกว่า หนีดีกว่า เจ้าปลาน้อยรีบว่ายน้ำหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในโขดหิน หลบก่อนดีกว่า ฮ่า แย่จัง บรรยากาศดีๆแท้ๆ หลบอยู่ตรงนี้ก่อนละกัน มนุษย์ผู้นั้นคงไม่เห็นเราแล้วล่ะ ในขณะนั้นเองมีปลาตัวใหญ่อีกตัวว่ายน้ำผ่านหน้าเขาไป และกำลังมุ่งตรงไปที่เบ็ดของชายคนนั้นทันที หยุดก่อน อย่าเข้าไปนะ อย่าเข้าไปกินสิ่งนั้นนะ มันอันตราย มันไม่ใช่อาหารหรอก เจ้าปลาตัวนั้นไม่เชื่อคำพูดของเจ้าปลาตัวน้อย ฮ่าฮ่าฮ่า อย่ามาหลอกข้าเลยเจ้าปลาน้อย เจ้าจะมาแย่งอาหารของข้าใช่ไหม ฝันไปเถอะ หลบไป หลบไป อ้ำ <coughs> เจ้าปลาตัวใหญ่จึงติดเบ็ดของคนหาปลา มันดิ้นรนไปมาและร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าปลาน้อย ช่วย <coughs> ข้าด้วย ใครก็ได้ช่วย <coughs> ข้าที <coughs> นั่นไงล่ะ ฉันเตือนแล้ว ยื่นหางมาเร็ว ฉันจะช่วย ปลาน้อยพยายามช่วยเหลือเจ้าปลาตัวใหญ่อวดดีตัวนั้นจนสุดความสามารถ แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ เจ้าปลาตัวใหญ่จึงตกเป็นอาหารของคนตกปลา เย้ ดีใจจัง ได้ปลากลับไปกินบ้านแล้ว ฮ่า เราทำดีที่สุดแล้ว เตือนแล้วนี่ ช่วยไม่ได้ ทำไงได้ แล้วปลาน้อยก็ว่ายน้ำจากไปด้วยความเสียใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเชื่อฟังไตร่ตรองคำเตือนของผู้อื่นบ้าง เพื่อตนเองจะไม่เดือดร้อน มิฉะนั้นจะเป็นเหมือนเจ้าปลาตัวใหญ่ที่อวดดีจนตัวเองเดือดร้อน
ขอบคุณครับ